เปิดเม็ดเงินยุ้ย จีรนันท์ให้สามีใช้เล่นๆต่อเดือน ยุ้ย จีรนันท์และธันน์ ธนากรเพื่อให้ทวีความอิจฉาเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยทั้งคู่ได้เปิดเรือนหอหลังใหม่ที่จังหวัดสระบุรี ให้รายการ WOODY SHOW ว่า บ้านหลังนี้ซื้อที่ดินมาประมาณ 8 ปีแล้ว โดยเริ่มจากการเปิดร้านอาหารมาก่อน จากนั้นก็ค่อยๆต่อเติมแล้วมาปลูกเป็นบ้าน ซึ่งถึงแม้จะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ก็มีครบ ทั้งห้องนอน ห้องทำงาน ห้องรับแขก แยกเป็นหลังๆ รวมถึงมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางบ้านอีกด้วย นอกจากเปิดบ้านให้ทุกคนได้ชมกันไปแล้ว ทางคู่ก็ยังได้เปิดใจถึงชีวิตคู่รัก โดยสาวยุ้ยก็ได้เผยว่าเลือกคนไม่ผิดจริงๆ คิดตั้งแต่ก่อนตัดสินใจที่จะแต่งงานแล้ว การที่จะแต่งงานกับใครสักคนเราก็ต้องคิดให้รอบคอบ พอแต่งงานกันมาทุกวันนี้ 2 ปีกว่าแล้ว รู้สึกว่าคิดไม่ผิด เข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งอยู่ยิ่งรักกันมากขึ้น อย่างทุกวันนี้เราผูกพันกันมากๆ เป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกันทำมาหากิน สาวยุ้ยกล่าว ยิ่งตอนนี้มาทำงานด้วยกัน สาวยุ้ยก็จะมีเงินเดือนให้หนุ่มธันด้วย โดยหนุ่มธันได้เผยว่า ตอนนี้ตนได้เงินเดือนหลักแสน พร้อมกับได้อธิบายต่อว่า เงินนี้เป็นเงินที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้ว จะเอาไปทำอะไรส่วนตัวก็ได้หมด แต่ตนก็ยังเกรงใจอยู่ดี โดยสาวยุ้ยได้อธิบายต่อว่า หลักแสนคือใช้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วนะ ใช้สบายๆส่วนตัวไม่ต้องมาบอกยุ้ย อยากซื้ออะไรซื้อ อยากไปเที่ยวไหนไป เพราะว่ากว่ายุ้ยจะมีเงินที่เป็นกองกลาง ยุ้ยจะบริหารเงินค่ะพี่วูดดี้ จะมีเงินส่วนตัวของเรา เงินของเราสองคน เงินแยกส่วนตัวของใครของมัน เงินของคุณพ่อคุณแม่ธัน เงินของคุณพ่อคุณแม่ยุ้ย เงินของลูกน้อง เพราะฉะนั้นใช้ไปเลยค่ะ อีกทั้งหลังโดนโยงอักษรย่อดาราบอกจะช่วยแต่ไม่ช่วย ป้าแมวดาวพระศุกร์เลยสักบาท ยันไม่เคยบอกจะดูแลตลอดชีวิต เสียใจโดนคอมเมนต์ด่าขอโทษป้าแมว หากถือวิสาสะเอาเลขบัญชีมาลงไอจีหวังให้คนช่วยเหลือ